สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาดูการติดตั้งพื้นไวนิล Tarkett รุ่นคลิกล็อคที่ห้องฟิตเนส J Park กันครับ ขั้นตอนแรก โฟร์แมนเข้าสำรวจและวัดพื้นที่หน้างาน โดยจะประเมินว่าต้องมีการปรับพื้นหรือไม่ พื้นที่รวมหน้างานเท่าไหร่ สำหรับโครงการ J Park พื้นเดิมของคุณลูกค้าเป็นพรม ช่างจะทำการรื้อพรมออกเป็นขั้นตอนแรก ขั้นตอนต่อมาลงน้ำยาพรามเมอร์ ปรับความเรียบของพื้นด้วยปูน self-leveling ทากาวเพื่อเสริมความแข็งแรงเป็นพิเศษสำหรับการใช้งานพื้นในห้องฟิตเนส หลังจากที่กาวเซ็ตตัวแล้ว เริ่มทำการติดตั้งพื้นไวนิล Tarkett ได้เลย โดยรุ่นที่คุณลูกค้าเลือกเป็นรุ่น Starfloor Click สามสิบ ติดตั้งด้วยระบบคลิกล็อก ความหนารวม สี่ มิลลิเมตร รับประกันสินค้านาน สิบห้า ปี เพื่อไม่ให้พลาดการรับชม ความรู้และสาระดีๆเรื่องพื้น กับพื้นไวนิล Tarkett อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ